อาจจะเป็นเด็กเหมือนเด็กทั่วๆไปครับที่ไม่โตสักทีอย่างเงี้ยเชื่อว่าเด็กทุกคนน่ะชอบการ์ตูนหมด เออผมเคยสัมภาษณ์ทุกๆคนไปแล้วเด็กทุกคนโตมากับการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่ผมเองอาจจะเป็นเด็กที่ยังมีความเป็นเด็กในตัวอยู่สูงอะไรเงี้ย ผมก็ยังชอบดูการ์ตูนชอบเห็นตัวการ์ตูนแล้วก็มีความสุขก็เลยคิดว่าอยากจะ save ความรู้สึกนั้นไว้ให้มันอยู่กับตัวเองให้มันนานที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าการ์ตูน ก็เป็นสัญลักษณ์ของความสุขที่ผมรู้สึกว่า โลกนี้มันได้สร้างมาให้เป็นสัญลักษณ์แบบนั้นตลอดเวลาถึงแม้ว่าตัวการ์ตูนบางตัวจะดูแบบ น่ากลัวใจร้ายอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า ลึกๆแล้วมันก็ยังดูสนุกกว่าภาพจริงที่มันแบบดูน่าร้ายใจร้ายอะไรเงี้ยสมมติเราวาดสิงโตตัวนึงที่น่ากลัวมากแต่เป็นการ์ตูนอ่ะ ผมว่ามันก็ยังดู อารมณ์ดีกว่าเราเห็นแบบภาพถ่ายหรือตัวอะไรที่มันเป็นแบบใจร้ายอ่ะผมผมก็เชื่อแบบนั้น